สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมมาท่งครับ พอดีขี่รถมาพ้อนี่ครับ ไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับ ตอนแรกเห็นตัวเดียวนะครับ นั่งอยู่ตัวเดียว บ่คิดว่าสิมีหมู่อีกนะครับ หมู่มันพุ้นครับ เข้าไปอยู่ทางใน แล่นออกมา นับได้ตอนนี้หกตัวครับ เบิ่งติล่ะครับ โอ้ย ตาลุโตนครับ ห่าเทื่อมีคนอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ ตอนแรกผมเห็นตัวสีดำนั่งอยู่ตัวเดียวนะครับ ตกใจนะครับ ว่าแม่นตัวอิหยัง โอ้ ตาลุโตนครับ ตัวน้อยๆ โอ้ย ผมก็เสียดายนะครับ อยู่บ้านก็มีตั้งสองตัวแล้วนะครับ ห่าเทื่อมีคนอยากได้นะครับ เส้นนี้ผมอยู่อำเภอปะทายเด้อครับ แต่ว่าก็มีคนเอาข้าวมาให้มันกินอยู่ครับ มีข้าว มีน้ำนะครับ เบิ่งแต่ละตัวครับ โอ้ เส้นนี้ก็สิไปพุ้นนะครับ ไปบ้านดงนะครับ กระซ้อน เอ้ย ถ้าบ่มีนี่ผมเอาไปเลี้ยงแล้ว พอดีว่าจิไปธุระนะครับ มาเห็นจั่งซี้ก็ ห่าเทื่อมีคนอยากเลี้ยงก็มาเบิ่ง <laughs> มาเอาเด้อครับ คันมันยังอยู่ คันบ่มีคนเอาไปเลี้ยงก่อน นี่ตัวแม่ นี่ตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ ตัวแม่ ตัวผู้ หลายตัวอยู่นะครับ ตัวผู้ โอ้ย นำแต่คน ไปแล้ว ไปแล้ว บ่ต้องมา <laughs> ไป ไป เข้าไปอยู่ทางในไป ไป เข้าไปอยู่ทางใน ไปหลบอยู่ทางในไป ดูเถอะ ไปครับผม ขอบคุณนะครับ ที่รับชมครับ